สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่คือการทดลองอ่าการระเบิดของระหว่างด่างทับทิมกับกลีเซอรอลนะครับ นี่คือการทดลองครั้งที่สามนะครับ
แล้วดูหน้าเขาเปิดด้วยค่ะ
นี่ครับเต็มนะครับเต็มทั้งตัวเลยครับวันนี้เอ็ดดำจากไหนไม่ทราบนะครับ อ่า
อาเทเริ่มเทเลยนะครับ
ส่วนผสมแรกคือกลีเซอรอลถ้าจะทำให้ระเบิดอ่ะมันน้อยจังวะ ต้องใส่ประมาณ ประมาณเท่านี้ครับ
ด่างทับทิมครับ
ใส่เข้าไปด่างทับทิมนี่คือด่างทับทิม ใส่ให้หมด
พอค่ะเขย่าครับ นี่คือการเขย่านะครับ ให้ด่างทับทิมลงไปในครัวนะครับ
นี่ค่ะ
เฮ้ยมันเริ่ม
เราต้องมีควยกลด้วยนะคะ เดี๋ยวมันรู้ของมึง
ใส่ใส่ลงไปไม่เป็นไรหรอก
เอ้ยคือไปบอกให้มึงล้าง
เออ
นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเตรียมปิ้งนะคะ
นี่คือกลีเซอรอลนะครับเราใส่กลีเซอรอล
หนึ่งสองสาม ว้าว ระวังควันนะครู
การระเบิด
เผาไฟ มาแล้วมาแล้วครูครูมาดู ครูมาดูสิครู เฮ้ยเนี่ยภูเขาไฟของจริง
ตุ้ย
เฮ้ยภูเขาไฟ
นี่พวกมามาลองเช็ค
ภูเขาไฟของจริงเลย มีควันออกมาไงนี่เลย โอ้โหควันของจริงเว้ย
เก่งไหมล่ะ
อ้าวมันไหลใครจะเช็ดตรงเนี้ยทีเนี้ย
เพชร
อะไร ทำไมมันจะต้องเป็น
ไอ้ท้องฟ้าสว่างแล้วย้ายไปตรงกลางสนามต่อเหมือนเดิม
เออ
อ๋อผลผลปรากฏก็ว่าอาจจะคราวนี้อาจจะแรงกว่าเมื่อกี้นะฮะ
ก็สวยเลยครับ โล คอ
อาจจะมีเสียงเพลงแทรกหน่อยนะครับเพราะว่าเขาฟังอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ
มันเป็นชีวิตจิตใจ
งานี่นะ
เห็นเหมือนว่ามันมันไม่คล้ายๆอะไรผมก็ไม่อยากรู้
มัน มันสุกเอ้ย
เฮ้ยอย่าพูดดี
เดี๋ยวหลอดแก้วแตก
มันใส่อีกมันยังไม่มันยังไม่ละลายมันต้องใส่หลายๆรอบถ้ามันอยากให้ละลาย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวครูใส่แอลกอฮอล์ให้หมดเลย เดี๋ยวใส่เยอะมากกว่านี้เดี๋ยวใส่แม่งระเบิดเลย
เมื่อกี้ใส่อีกรอบนึงนะไม่รู้อาจจะมีควันนิดหน่อยนะฮะ ใส่ทำไมอีกครับ
เฮ้ย
ลงก็ไม่ลง อย่าอย่าเดี๋ยวเสียทรง เตะเลย
อ่ะตุ้ยเอาถือไว้กัน
อ่ะก็สรุปผลการทดลองเลยนะเอาว่าไงครับสองคนนี้
สรุปแล้วคือเสร็จค่ะ
เสร็จนะฮะ
เสร็จภารกิจ
ก็ก็ต้องออกมาลาออกลาก่อนนะครับกับรายการ
ใครเอานี่ไปใส่ในเทียนยังไม่เลยเนี่ย
กับรายการหน้าสำโรงทีวีนะบัดดีนะครับ
เออ
อ้าวสวัสดีนะวันนี้ก็อยู่กับโชว์ภูเขาไฟใต้น้ำนะฮะ ตอนนี้ก็ผมกำลังใช้เทียนอยู่ข้างล่างนะแล้วก็แข็งเรียบ แข็งแข็งเรียบร้อยแล้วนะก็ใส่ทรายก็ใส่น้ำนะแล้ว แล้วข้างในก็จะเป็นตะเกียงนะฮะแล้วก็ รอไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวมันก็จะพุ่งออกมานะต่อไปถ้าผมจะถ่ายตอนนี้มันกำลังจะพุ่งออกมานะจบ ก็ตอนนี้ก็รู้สึกว่าขึ้นมาแล้วนะฮะจากที่ว่าเทียนอยู่ข้างล่างตอนนี้เทียนมันอยู่ข้างบนแล้วนะฮะเอานะ
ถ่ายได้ไหมถ่ายได้ไหม
นี่ฮะนั่นนี่นะฮะ นี่นะนี่ นี่ฮะตอนนี้ก็รู้สึกว่ามันก็เริ่มปะทุขึ้นมาแล้วแล้วมันก็จะเดือดพุ่ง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 เลยนะฮะคราวนี้ แต่จากที่จากที่ทรายอยู่ชั้นกลางแล้วตะทรายมันก็จะร่วงลงมาข้างล่างแล้วนะฮะ นี่ฮะ เห็นไหมครับว่ามันเป็นยังไงก็ถ่ายข้างบนหน่อยนะฮะ มันเริ่มเริ่มเดือดนะฮะเริ่มเดือดแล้ว อืมไฟก็ใช้ได้นะฮะ
ถ่ายแล้วจะเทนะ
มีความความเป็น
มันจะเป็นยังไงนะ
อ่าเริ่มเดือดแล้วนะฮะอืมตอนนี้ก็รู้สึกว่าทรายมันเริ่มจะลงไปข้างล่างแล้วฮะ น้ำก็เริ่มลงไปข้างล่างแล้วเทียนมันยังอยู่ข้างบน เดี๋ยวนี้ก็จะตี
ปีแล้วแกที่แกได้เหรียญเงินแกทดลองอะไรวะ มันเข้ามาด้วย
ยังไม่คิดอีก รู้สึกว่าคนนี้เขากำลังนั่งสำเร็จความใคร่หรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะฮะ
เขานั่งชักว่าวอยู่ค่ะ
เออรู้สึกว่าตอนนี้ก็เริ่มมาแล้วนะฮะ
ดินมันเดือดด้วยนะ
รู้รู้จัก
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเฮ้ยหาอะไรคนนี้สารแท่งแก้วแท่งแก้วแท่งแก้ว
อ่ะขอแท่งแก้วหน่อย
อะไรคนก็ได้คน
แท่งแก้วอยู่นั่นแหละ รูดออกรูดรูดออก
แทน